สวัสดีนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูแปลงที่ว่า ปลูกกะเพรานะคะเนี่ยค่ะ เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ปกติไม่ค่อยได้ปลูกหรอกนะคะไม่มีพื้นที่จะปลูกนะคะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนพี่ดา ใช้ทำอย่างอื่นนะคะก็เลยเพิ่งรื้อแล้วก็ซื้อดินแล้วก็ซื้อ ขี้วัวนะคะมูลขี้วัวมา แต่งแปลงนะคะแล้วก็ เอากะเพราที่พี่ดาเพาะไว้นะคะมาปลูกนะคะเนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งปลูกเสร็จเมื่อกี้นะคะ นะคะ ส่วนด้านนี้กระถางนี้เป็น มะเขือนะคะพี่ดาเพาะไว้นะคะ ที่ซื้อเม็ดมานะคะก็เลยลองเพาะดูนะคะว่า จะได้ผลหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เคยปลูกกับเขาเลยนะคะ นะคะ ส่วนกระถางนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ งอกขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพริกนะคะ มีอยู่สามต้นแค่นี้นะคะ ปลูกไว้กระถางหนึ่งนะคะ ส่วน ด้านนี้ก็เป็นโหระพานะคะ ซื้อโหระพามากินหมดแล้วก็ ต้นที่ดาปักไว้นะคะก็แตกยอดออกมานะคะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้วนะคะ พอได้มูลขี้วัวนะคะก็ แตกยอดออกมาเขียวนะคะ พี่ดาซื้อมูลขี้วัวมานะคะกระสอบหนึ่ง ที่กรุงเทพก็จะขายกันสี่สิบบาทนะคะนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่ง มาอยู่หลายปีแล้วนะคะไม่เคยได้ปลูกกับเขาเลย อันนี้คือใบชะพลูนะคะ งามมากๆค่ะได้ขี้วัวแล้วงามมากๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ มาอัปเดตให้ชมกันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอ กะเพราที่ปลูกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ มาอัปเดตได้ดูอีกทีนึงนะคะ ได้ปลูกผักแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรกับเขาเลยค่ะนะคะซื้อตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ